สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาตักฝุ่นซอยแม่ใหญ่เลือดเนาะไปอั่น ไปใส่ไปใส่นาเฮาพี่น้องตอนนี้ฝนก็ตกแห้งเนาะ จักหน่อยก็ได้ตกกะละ เพิ่นอันนี้แล้วบัดนี้ ตักใส่จะประมาณจักสอบแหม
โย ก็เต็มโลดพูนแหละโอ้ย
เต็มรถประมาณสิบเกือบฮอดสิบสิบปลายแล้วสิบปลายสอบประมาณนี้พี่น้อง
บ่หาบ่หามันเต็มทางดอกเอาไปเท่านี้ไอ้สอบพูยมันจะย่อสบาย
ใส่สอบปุ๋ยเนาะ
สอบปูนซีเมนต์ ใส่สอบน้ำใหญ่พวกมันหนัก
ใส่สอบอะใส่สอบมันใส่เข่ามันหนักโพดพี่น้องใส่ตอบกากระต่ายนะ มันไปอัน อุ้ยทุ่งปุ๋ยนี่บ่ใหญ่พอนะเนาะ
พอดีย่อสบายแหละ จะมันจังโจมไปใส่ให้หน้าสบาย
บ่ปานเฮาก็ไปไถนาจักบ่ปานเฮา ใช้ไถหูสับ นัวหน่อยนะพี่น้อง อืมได้หลายสอบหนึง ตักใส่นี้เลย สวนสิเลย สวนได้อยู่บ่ล่ะ ยาก ใส่สามสองสอบพี่น้องบัดนี้ เอาอีกสอบหนึ่งเนาะ
เอาปูลงขี้ดินแหลกซ้าใส่แล้ว
น่ากระตักได้สามสอบพี่น้อง น่ากระได้สามสอบเนาะ อีก อีกสิบอีกสิบปลายสอบบ่จักใส่รถนะเต็มพี่น้อง ใส่รถเฮาจะเต็มนะ เอาขี้งัวเนาะพี่น้องมันงามเนาะ ใส่ขี้งัวกุปี ใส่กุปีงามหน้ามันจะงามพี่น้อง ใส่แต่ปุ๋ยมันก็ งามข้าวเดียวเนาะปุ๋ยน่ะ ขี้งัวเอางามงามเลยงามไปเลยพี่น้อง งามไปตั้งแต่ดำนี่ละ ไปจนหัวอันนี้เนาะ ปล่อยตักพี่น้อง
เอามาแม่เอามา
เพื่อจะได้สิบปลายสอบเนาะพี่น้อง บ่แม่นง่ายเด้นี่ เอาปานเฮาก็ไปไถนาก็พอเพิ่นว่าจัก หน้าเพิ่นไถแล้วเนาะ หน้าบ่พวกบ่ทันได้ไถหุดอยู่ ไถลงพี่น้อง หน้าเพิ่นแบบมันอยู่ไกลเด้ ย่านอันนี้ ย่านคนดำกว่าแหละบ่มีทางรถไปนี่พี่น้อง ใช่อยู่มันแห้งเลยพี่น้องถ้ายังเปียกอยู่โคตรเหม็นเนาะ โคตรหนัก
เนื้อบนเปียก เดี๋ยวแม่น้ำมอน้ำหนัก ต้องสบาย
สิได้มันเหยขี้พุ่น ถ้าแม่บ่แปลงมันก็เปียกมันแยะอยู่หั่นแหละ
ไหวเมื่อแล้วเปียกนะ เอาถึงเมื่อแล้ว มอกบอหรือว่า
เอาขี้ฝุ่นไปใส่หน้านะพี่น้อง
ใช่แต่หน้าอยู่ไกลแคมทางถ้ามันหน้าอยู่ไกลก็เอาไปบ่ได้ซะมันหลาแหละพี่น้องเอ้ย เอาไปเท่าละหน่อยเพื่อได้อีกอยู่จักเจ็ดแปดโลดพวกเอาไปมื้อละซ้ำนี่แล้วมันหนัก อืม
ลองไม่ได้นะ เป็นเรื่อง
อ๋อให้เหืออ๋อมีแห้งแหละ
อืมโอเค
นี่ ไม่แห้งอะไรฮะ
อืม จอยนะ
โย จอยเวียงอะตุ้ยโย ตัวมันหนักก็หนักนะ
เอานะมันก็ แห้งแหละ
ตัวนักก็นักเนาะ
โลก
ตัวนักก็นัก
ปูนเปียกปูนเปียก
เปียกหน้า เดี๋ยวคนไม่คือนะ
อายุเกือบสามสิบโลอย่างเงี้ย
ไหลเลย
ความหนักอะนะ
เดี๋ยวนะ
ตัวมันหนักนะ
มันบดต้นเปียกนะมันตัวมันเบานะ
อืม
คุณนะถึงหน้าไม่ค่อยหนักเลย หนักตัวนี้ เนี่ยตัวนี้
อือหือ
หนักปะ
เยอะเลย
ถ้าหามเอาก็พอ
นักขาหามา
ไทยปูนบ่อยอามาอีกอยู่หน้าน่ะมันบ่ได้บ่เต็มโลดซ้ำฮะ ไทยปูนยังอยู่อ่ะมื้อนี้เอามาหมด
อะไรนักบ่มาหามา
เอาหามพุละแจแล้ว อ่าหามมันหนักก็ได้ มาสอบสุดท้ายบัดนี้
สองสอบ
สอบสุดท้ายฮะหามแล้ว
เอามาเคยบอกได้ แต่มันคือตัวจับปากอะไร โล ตั้งก่อน
ตอนนี้มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง นาบ่าวพ้วงก็สามไร่นี่เนาะสามไร่ใหญ่นี่พี่น้อง สามไร่ใหญ่ซื้อขึ้นไปเลยพี่น้อง เข้าบ่ได้เนาะคันนาใหญ่โพด
หน้าเลย
โอ้แต่สิพูดไปได้
บ้าน
ภูขึ้นหน้าได้บัดนี้พี่น้อง
ตายนั่งได้เฮ้ย
ไปไปคนแหละ ยายไปแล้ว ออกยายท่านตัดไปในโลกเมืองเหมือนท่านจะเกาใส่ทั้งเงา ท่านตัดไป ไปที่ตัดลงเมืองอยู่
คือบ่แก่เอาละ
นะ
แก่เอาละ
อ๋อ นี่ก็ได้
อืม ใส่ไปเลยเนาะพี่น้องอันนี้ ใส่ของงาม ขี้ฝุ่นแฮ่งงามอันนี้ หึงเนาะ ปีหน้าก็ยังมีเชื้อมันอยู่พี่น้องเชื้อขี้ฝุ่นเนี่ย ใส่ห่างกันประมาณเมตรสองเมตรนะพี่น้อง
ไปอะไรก็ตาย
รถหนึ่งประมาณไร่หนึ่งได้อยู่บ่ไร่ครึ่งยัก ไร่หนึ่งกับครึ่งหนึ่งพี่น้อง ไร่อันนี้มันใหญ่เนาะ
ประมาณสามรถพี่น้องเอ้ย จังสิทั่ว
มันซ้ำรถนะ
สามรถเนาะจากทัวน่ะ
นี่งานรถง่ายง่ายแล้ว
งัวก็มาแล้วบัดนี้งัวเริ่มเข้าบ้านแล้วบัดนี้ มาบัดนี้ที่บ่พวงพี่น้อง บ่พวงใส่สูตรใหม่เนาะ
บ่พวกคนแห้งเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่สูตรใหม่อันนี้ถ้าเบิ่ง ใส่สูตรบ่นะ
มันก็เล่าโคตรเลย
เออ เอา เอาเลยพี่น้อง
จะไปหอดไก่เลย เนี่ยเนี่ย ออกง่ายนะ
ก็เถอะ
อันนี้ซอยสาร เอามาแรกมาเอาคุณมาซะนะ
หนักเนาะ
เมื่อเนาะ
เอาเปล่า
อืมเทไป เทไป นี่ นี่ต้องอยู่ในนี่อัน
ไปที่สามนะวันนี้ โอ้ยนะ
นี่แต่ว่า
โหนะ
ต้องห้ามปะมัน ไป อืมแก่ไกลจะไป
นั่นก็ได้สามไทยนะพี่น้องมาเลย อ่า ต่อที่ สี่ห้ามัน ต่อที่สี่พี่น้อง อ่า ปวดนะ
อืม
วันนี้ แม่แม่แม่พี่น้องวันนี้ ไปไปวันนี้พี่น้อง ที่หาวันนี้พี่น้อง ปล่อยแกวเนาะ บอลออกไล่ออกน้อยเนาะ ไม่เดียว อื้อหือ ขี้งัว ยังเปียกอยู่พี่น้อง
จังสรุปไปจะคืนนะ
เหลือสามสอบวันนี้พี่น้อง เอาคนละสอบเนาะ คนละทางวันนี้ ทัวอยู่บ่พี่น้องหอบ่ทัวทำไปยักไง ใจหอนยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะ ยังอีกประมาณสามสอบสี่สอบเลยทัวเบิด เหลืออีกสอบหนึ่งมันนี่พี่น้อง อ่ะ ยังเหลือหน่อยหนึ่งเนาะน้ำมันหายใหญ่ได้พี่น้อง ต้องได้ใช้ซีรถป้ายไว้จักกี่ทัวเนาะ เอามาซีรถป้ายไว้จัก ใส่กับบัวอยากอันนี้พ่อหน่อยเนาะบอลห่างบอลทีพี่เนาะ ใส่บอลห่างบอลทีเนาะ โอ้น้องก็จะเอาอะโยนลงไปแล้ว ให้นี่กับโบเบิร์ตซ้ำพี่น้องรถหนึ่งเขาเนาะ แล้ววันนี้พี่น้อง แล้วนะวันนี้เอาเฮาเฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งนอนหน้าเฮาเนาะสามไหใหญ่นี่เนาะ ไหนี้ ไหที่เฮาใส่ขี้พุ่นนี่พี่น้อง แล้วก็ไหนี้เนาะพี่น้อง ซื้อขึ้นไปเลย ซื้อขึ้นไปเลยเนาะ ไหนี่ก็ใหญ่ร่องเนาะ ไหนั้นใหญ่กว่าหมู่เนาะไหนั้นนะไหสุดนี่พี่น้อง ไหนี้ร่องที่สองไหนั้นร่องที่สามพี่น้อง ให้พามาเบิ่งอัน พ่อใหญ่ผู้เห็ดทานนะพี่น้องชื่อเบิ่นขวัดได้ เป็นสิบปลายศอกคือหอดเศร้าแล้วเศร้าปลายศอกเลยพี่น้อง ได้นะ พี่น้อง ทานพ่อใหญ่ผู้เห็ดเนาะหอดอยู่ประมาณ ห้าห้าห้าเมตรปลายหกเมตรพี่น้องความยาวมันเนาะ หกเมตรประมาณหกเมตร ยังขอดปวดทะเลเบิดเนาะยังเหลืออีกครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องถ้ามากกระผากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ ส่องพวกเฮาเด้อพี่น้องบ๊ายบาย